สาวน้อยคนเนี้ยที่ขับรถมา 5 ปีอ่ะแล้วไม่ได้เรียนการขับรถมาเลยอ่ะจะขับรถเป็นยังไงเนี่ยเห็นไหมรถน้ำมันจะแบบ
ไม่รู้ตัว <laughs> ใช่
เนี่ยดูถ้าขับรถรู้เลยว่าเป็นแบบผู้หญิงมั่นใจ เขา มีแต่ life coach ใช่ไหม ช่วงนี้พี่ขอเป็น Drive coach แล้วกัน
ได้ค่ะ
จะแนะนำเทคนิคอะบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ขับรถได้ดีขึ้น เวฟสวัสดีครับ นี่คือช่อง Drive Keng D เป็นช่องที่นำเทคนิคการขับขี่มาปรับใช้ให้เหมาะกับการใช้รถใช้ถนนโดยทั่วไปของคนไทยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ตอนเนี้ยสถานการณ์โรคระบาดของประเทศเราอ่ะก็ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาช่วยประเทศโดยการออกไปเที่ยวกันนะครับ ผมก็จะพาไปรู้จักกับดีไซเนอร์สาวน้อยแสนสวยคนหนึ่งผู้ครองโสดมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ เขาก็เลยจำเป็นจะต้องใช้รถคนเดียว เดินทางคนเดียว ขับรถไปทำงานคนเดียว ไปเที่ยวคนเดียว น่าสงสารไหมครับ และภารกิจของเราในวันนี้ไม่ได้ไปหาน้องเขาอย่างเดียวนะครับ เราจะไปดูกันที่ว่าน้องเขาอ่ะขับรถเป็นยังไง ใช้ชีวิตอยู่กับรถยังไง ซึ่งผมอ่ะได้บอกน้องเขาไว้ว่า ให้น้องเขาอ่ะขับรถไปคาเฟ่ที่ไหนก็ได้ที่น้องเขาอยากไป แล้วตัวผมครับจะแนะนำเทคนิคการขับรถเขาให้น้องเขาขับรถดีขึ้น ราบรื่นขึ้น และปลอดภัยมากขึ้นครับ งั้นอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าครับ เราไปหาดีไซเนอร์สาวน้อยแสนสวยคนนั้นกันเลยดีกว่าครับ ไป เวบตอนเนี้ยเราก็ว้ามาอยู่ที่คอนโดน้องเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอน้องเขากันดีกว่าครับ สวัสดีครับ พร้อม
โอเค
รถอยู่ไหน
สตาร์ทรถไว้เดี๋ยวร้อน
โอเค
ไปเก็บรถก่อนได้ไหม
อ่า
6.5 hours later.
คือแบบรถรกมากเลยอ่ะเขินอ่ะ
2,000 years later.
อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ในรถน้องน้ำกันแล้ว เดี๋ยวต้องขอถามน้องน้ำก่อนครับว่าตอนนี้น้องน้ำขับรถมากี่ปีละ
ก็ถ้าเกิดจริงๆจังๆเลยอ่ะก็คือ5 ปี
5 ปี
5 ปี
5 ปีแล้วหัดยังไงครับหรือไปเรียน
ตั้งแต่เรียนจบมหาลัยอ่ะแล้วมันต้องทำงานไงแล้วแบบที่บ้านไม่มารับมาส่งน้ำก็ต้องขับรถมาเองแต่จริงๆอะน้ำเคยขับตั้งแต่ตอนมปลายนะ
อืม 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 อืม
เคยขับไปโรงเรียนอะไรเงี้ยแต่จะมีแบบแม่นั่งข้างตลอดื
อืม อ ม
ไม่เคยปล่อยขับเอง
อืม ก็แปลว่าเรียนมากับแม่
ใช่
จนขับเป็นจนออกถนนใหญ่
ใช่ชอบเที่ยวอืม
ไปสอบใบขับขี่ ก็เลยขับมาเรื่อยๆ5 ปีละ
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าสาวน้อยคนเนี้ยที่ขับรถมา5 ปีอ่ะแล้วไม่ได้เรียนการขับรถมาเลยอ่ะจะขับรถเป็นยังไงไปครับ
ขับมา5 ปีก็ถือว่านานนะเอาจริง
นานไหมก็นานนะ
แต่ว่าเคยขับตอนมปลายใช่ไหมแล้ว
อ่า
ขับไปโรงเรียน แม่นั่งข้าง
อ่า
ตลอดแล้วแม่ก็เอารถกลับบ้านอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ก็ไม่นานอะแล้ว น้ำเคยขับชนเสาบ้าน ถอยหลังชนนี่แหละก็เลยแบบ
เออ
แมวแล้วกูไม่ขับแล้ว
อ่า
เลิก จากนั้นมาก็เรียนมหาลัย4 ปีก็ไม่เคยจับรถอีกเลย
ขับตอนมปลายนี่แปลว่าขับก่อนมีใบขับขี่ใช่ไหม
ใช่
อ่าอ่าอ่าอายุเท่าไหร่ที่ขับ
ม.6เลย
มหก 18อ่า
18
อืมดูท่าขับก็ชิลดีเนาะ
ชิล จริงๆเป็นคนชอบขับรถ
อ่า
ทางไกล
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็แบบ ถ้าขับชิลจริง
อืม นะเหมือนรถน้ำจะยางดัง
ใช่ เสียงดังมาก
เออเสียงยางรถน้ำดังมาก เคยเปลี่ยนยัง
ยังไม่เคยอันเนี้ยเป็นยางติดล้อมาติดรถมา
ติดรถอ่า ก็เห็นคนในกลุ่มเขา ก็เปลี่ยนกันนะก็คือ ถ้าไม่เปลี่ยนไปเป็นแบบยางซิ่งยางสปอร์ตอะไรเงี้ยเขาก็จะไปใช้ยางนุ่มเงียบกันถ้าเอาแบบจบๆอ่ะก็คือ ยางเงียบแล้วก็แดมช่วงล่าง
อืม
มันก็จะไปบุเก็บเสียงช่วงล่างเพิ่มอะไรเงี้ยก็คือแบบ ได้รถคนละคันเลย
คือถ้าแบบมานั่งในรถคันเดียวกันนี้จะรู้สึกว่าแบบรำคาญมาก
อืม ไม่ดังธรรมดาด้วยนะเป็นคลื่นด้วยนะเนี่ยฟังฟัง เนี่ย เพื่อนๆได้ยินไหมครับมันจะแบบวึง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 เสียงมันจะไม่นิ่งเลยเนี่ย ยิ่งถนนเงียบอ่ะมันจะชัดมากเลย
เสียใจอ่ะขับรถยางดังมาตั้ง3-4 ปีแล้ว
อืม
มีแต่คนบอกให้เปลี่ยน
อืมอืมอืมลองเปลี่ยนดู อันนี้ลองสังเกตดู ไม่ค่อยมีจังหวะไหนที่ น้องน้ำ จับพวงมาลัยสองมือเลย
<laughs> ใช่ สองมือก็ได้เขินเป็นคนขับรถมือเดียว
อืมอืมอืม
พอ พอมือนี้เมื่อยก็เปลี่ยนไง
อืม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 เข้าใจเข้าใจ
มันไม่ดีใช่ไหม
ดีไหมเนี่ยไม่รู้น้องน้ำสังเกตเห็นไหมเพราะว่าจังหวะที่ น้องน้ำเลี้ยวอ่ะรถมันจะแบบหัวปักเข้าไปปึ๊ก อืมมันจะเออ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 
อ๋อ ความรู้สึกไม่ปลอดภัยเงี้ย
เออใช่ด้วยไม่ปลอดภัยด้วยแล้วมันไม่ได้นั่งสบายด้วยอ่ะ อืมเพราะว่ารถมันจะแบบกระชากหนึ่งทีแล้วก็กระชากตามที่แขนน้องน้ำเลี้ยวอ่ะลองเริ่มจากการที่มาจับสองมือตอน เฉพาะเวลาตอนเลี้ยวก่อนก็ได้ถ้ามันไม่ถนัดอ่ะ อืมเพราะอย่างน้อยอ่ะถ้าเราจับสองมืออ่ะ แขนอีกข้างอ่ะมันจะคอยมาช่วย balance แรงไม่ให้เราออกแรงในแขนนั้นเยอะเกิน
อืม
อืม
จริงเราก็อยากเป็นผู้หญิงที่ขับรถนุ่มนะ
อืมอืม
ก็ผู้หญิงส่วนใหญ่ขับรถไม ไม่นุ่มจริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
บูลลี่หรือเปล่า
หวยแตก
คิดไปเองผู้หญิงขับรถเก่งๆก็มี
มีผู้หญิงขับรถเก่งก็มีแต่ว่าที่บ้านผมเนี่ยผมว่าไม่ใช่หรอก
ไม่ก็แบบ แฟนพี่เขามีพี่ขับให้ใช่ปะก็ไม่ต้องขับเก่งก็ได้หนูไม่มีคนขับให้
อืม อ๋อนี่ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว ใต้คอมเมนต์นี้ต้องมาแล้ว ตุ๊ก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 มาแล้ว
งั้นเสร็จแล้วพี่ต้องให้คะแนนนะเวลาว่า เต็ม10นำได้กี่คะแนน
เขา มีแต่ life coach ใช่ไหม ช่วงนี้พี่ขอเป็น Drive coach แล้วกัน
ได้ค่ะ
คือพี่จะแนะนำเทคนิคอะบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ขับรถได้ดีขึ้น นะครับ
จากประสบการณ์ของแบบที่เคยนั่งขับกับผู้หญิงมา
อืมอืม นั่งกับผู้หญิงมาแบบ เยอะมากอะเนี่ยเห็นไหมรถน้ำมันจะแบบ
ไม่รู้ตัว
คือเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้คือนั่งอยู่เงี้ยแล้วน้ำเลี้ยวอ่ะ ตัวเราก็เอียงไปทีนึงแล้วพอแขนน้ำกระตุกอีกทีนึงตัวก็ไหลมาอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
หนูอยากให้พี่มีความรู้สึกเหมือนอยู่ในสวนสนุก
ไม่ไม่ไม่ เราจบรายการเลยไหมกลับบ้านเลยไหมกูชีวิตกูไม่ปลอดภัยเลย
ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของผู้หญิงคือ
อืม
ไม่รู้ทางจำทางไม่ได้บอกแมปไม่ถูกไม่ได้ผิดที่ผู้หญิงหรอกผิดที่ Google Map
มันทำยากไปเนาะ
อืม
เนี่ยอย่างจังหวะที่จำเมื่อกี้ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้อ่านทางข้างหน้าออกอ่ะแล้วถ้าเราไม่ได้เตรียมจับสองมืออ่ะจังหวะที่ลงมาเมื่อกี้แล้วรถมันเกิดอาการส่ายอ่ะเนื่องจากมือเราจับพวงมาลัยไม่แน่นพอมือเราไม่แข็งอ่ะแล้วพอถนนไม่ดีอ่ะมันก็จะดึงมือเราไปแล้วแล้วรถเราก็จะโยกละ เนี่ยกลับรถมาปุ๊บตั้งลำไม่ค่อยตรงเนาะ
ใช่
เมื่อกี้จังหวะตั้งลำอ่ะซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นที่รถเนาะ
เป็นที่คนเนี่ยแหละ ซ้ายมา เมื่อกี้ดูจังหวะที่ ยูเทิร์นอ่ะ ตัดสินใจดีนะอ่านเกมออก คือแบบรู้ว่าดูรถเป็นอะไรเงี้ย
เป็นคนอ่านเกมเก่ง
อ่านผู้ชายเก่งไหม
ทิชชู่
ทำไมอ่านผู้ชายไม่ได้อย่างงี้เนาะ
เฮ้ยทำไมนะเป็นเพราะว่า ผู้ชายสมัยนี้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เอออ่านยาก
อืม แต่ดูแล้วน้ำไม่มีปัญหากับเรื่องนี้น้ำมีปัญหากับพวงมาลัยอย่างเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
น้ำเคยแล้วน้ำเคยขับรถกับเนี่ยแหละหัวหน้านั่งข้างตีมือน้ำเลย
หรอ
อืม
หัวหน้าที่ไหนที่เนี่ยเหรอ
หัวหน้าเราเนี่ยแหละ
อ๋อหัวหน้าเรา โทษครับ
อ่ะคำถามเปลี่ยนยางเมื่อไหร่เนี่ยจะ50,000 โลแล้วเนี่ย
ถ้าสมมติว่าไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินน่ะ 3-4 หมื่นก็เปลี่ยนได้แล้ว แต่ว่าถ้าสมมุติว่ายังดูสภาพดอกยางแล้ว ยังไปต่อได้สถานภาพทางการเงินยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยครับก็สามารถใช้ไป จนถึงสะพานยางก็ได้แต่ว่าอย่าให้เกินแบบ4-5 ปีอะไรเงี้ย
อืม
50,000 โลเงี้ยก็ถือว่าสมควรเปลี่ยนแล้วล่ะ
ใช่ไหม
ใช่
50,000 โลหรือ3 ปีอ่ะที่เขาบอก
ประมาณนั้นประมาณนั้น สิ่งที่จะดูประเมินสภาพยางอะก็คือหนึ่ง ตัว ดอกยาง
อืม
ดีขึ้นนะพอจะโค้งแล้วขับมาจับสองมือ หนึ่งก็คือสภาพดอกยางสองก็สภาพตัวยางอะว่ามีรอย บาดบวมฉีกขาดอะไรไหมอะไรเงี้ย ถ้ามันยัง สภาพดีอยู่อะไรเงี้ยแล้วยังไม่ถึงสะพานยางเงี้ยก็ใช้ต่อไปได้ครับ เนี่ยดูถ้าขับรถรู้เลยว่าเป็นแบบผู้หญิงมั่นใจ
ไม่ค่ะเป็นผู้หญิงเรียบร้อย
ใช่ครับไม่เชื่อ เนี่ยเห็นอีกอย่างหนึ่งละ รู้สึกไหมว่าเวลาจังหวะที่เลี้ยวอ่ะเราไม่ได้เลี้ยวในจังหวะเดียวอ่ะเลี้ยวสองสามทีอ่ะต่อหนึ่งโค้งอะไรเงี้ย
ไม่ได้เหรอ
ก็
ไม่ดีเหรอคะ
ได้ไหมมันได้แต่ว่าถ้าจะให้ดีอ่ะคือหนึ่งโค้งอ่ะเลี้ยวพวงมาลัยไปหนึ่งทีแล้วก็ค้างไว้เพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเราขยับพวงมาลัยหนึ่งทีอ่ะ มันเกิดแรงหนึ่งที
อืม
ครับขยับอีกทีก็เกิดแรงอีกหนึ่งที ซึ่งมันก็อาจจะมันไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้เกิดแรงหลายๆทีในการเลี้ยวหนึ่งครั้งอ่ะ
อืม
แล้วตัวเราก็จะโยกตามจังหวะที่หักพวงมาลัย
ปัญหาหลักของน้าก็คือการหักพวงมาลัยเลยใช่ไหม
ก็คือพวงมาลัยแหละ ใช่ เท่าที่นั่งมามีเท่านี้ที่เหลือ ไม่มีเลย จะถึงละ100 เมตร นี่อาร์ตอรี่ป้ายสีน้ำเงินเนี่ย
โอเค นี่ไง
ใช่ ถึงแล้ว
เขามีที่จอดเธอ
เออ อ๋อนะเขาบอกพอแล้วพอแล้วพอโอเค แล้วน้องน้ำก็พามาถึงคาเฟ่ที่บางแสนอย่างปลอดภัยนะครับ
ปลอดภัยสิ
ปลอดภัยเก่งนิดหน่อย
หมายถึงพี่เหรอคะ
ผมมาเก่งนิดหน่อย <laughs> ไปงั้นเราไปดูดีกว่าครับว่าคาเฟ่เนี้ยมันมีดียังไงไปครับ
เรากิน
นี่ครับคาเฟ่ของเรา อาร์ตอรี่ คนหิวดูคนหิว <laughs> ไปครับไป
มีขนมจีบด้วยอยากลอง
ก็ตอนนี้เราก็ได้ สำเร็จภารกิจของเราแล้วนะครับ ภารกิจในการที่จะพาน้องน้ำเนี่ยขับรถมาบางแสน เพื่อที่จะมาคาเฟ่ที่ชื่อว่า Art Story นะครับ แต่น้องเขาท้าผมครับ เขาอ่ะอยากให้ผมอ่ะขับให้น้องเขาดูว่าสิ่งที่ผมบอกอ่ะผมทำได้ไหม แล้วถ้าผมทำอ่ะมันจะดีขึ้นยังไง งั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนขากลับกันนะครับ
มีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้เปล่าใครจะ
โอเคครับ ก็ตอนนี้เราก็ สำเร็จภารกิจกันแล้ว แต่ว่าน้องน้ำเขาท้าผมบอกว่าให้ผมอะขับให้ดูหน่อยว่าขับดีๆมันเป็นยังไง ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมไปขับให้น้องน้ำดู
ถ้าขับดีเดี๋ยว จะหลับไปเลย
ถ้าขับไม่ดีอะก็หลับเหมือนกัน
เพราะว่าง่วง รอดีกว่า
1 hour later.
ตอนนี้เราก็ มาส่งน้องน้ำกันแล้วครับ ก็คือ ที่บอกว่าจะคุยกันมาสอนกันมาจะขับให้ดูไม่ได้อะไรเลยครับ ก็ รถออกปุ๊บก็เหมือนอยู่คนเดียวอะ เหมือนไม่มีใครแล้วอะนั่งเหงา
หนังท้องตึง ขับดีขับดี ขับดีก็หลับสบายไปนิดนึง
<laughs> ก็อย่างของน้ำ การขับรถของน้ำก็ไม่มีอะไรน่าห่วงครับ น้ำก็ขับดี ตัดสินใจดี ติดนิดเดียวครับ ติดว่าเวลาน้ำขับน้ำจะชอบขับมือเดียว แล้วไม่ใช่ขับมือเดียวทางตรงนะครับ เลี้ยวก็ยังเลี้ยวมือเดียวเลย ซึ่งเวลาการเลี้ยวมือเดียวอ่ะมันจะทำให้หน้ารถเราส่าย แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเวลาเลี้ยวอยู่ในโค้งอ่ะก็จะ มีการโยกพวงมาลัย 2-3 จังหวะอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการเพิ่มแรงของแรงด้านข้างอ่ะโดยไม่จำเป็นอะไรเงี้ยครับ เราก็ลองทำดูครับ พยายามเล็งโค้ง แล้วก็เลี้ยวไปครั้งเดียว แล้วก็รักษามุมพวงมาลัยนั้นไว้ ถ้าเราทำได้ครับ การขับขี่ของเราก็จะราบรื่นแล้วก็นุ่มนวลขึ้นครับ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะมานั่งแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผมอย่างนี้ครับ ก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ
ลองค่ะสนุกสนุกวันนี้ก็ถือว่าสนุกเลยอ่ะก็จะได้รู้ว่าแบบเออเราขับรถเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยอะไรที่ เทคนิคดีๆอะไรเงี้ยพี่เขาก็จะแบบคอยเสริมให้ค่ะ
ครับ ก็ตอนนี้เราก็จะจากกันแล้วไหนทำไงนะ Drive Keng D
ได้เก่ง สลับอ่ะ ได้เก่งดี
Drive Keng D โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แวบเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆน้องน้ำนี่น่ารักใช่ไหมครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบน้องน้ำแล้วก็ชอบคลิปนี้กันนะครับและถ้าเพื่อนๆมีอะไรจะฝากบอกน้องน้ำพิมพ์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้น้องน้ำมาตอบครับและก่อนจากกันนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปเทคนิคต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับและเมื่อเวลาผมลงคลิปเทคนิคใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดและรับรู้ก่อนใครครับงั้นวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ
คลิปนี้ต้องปิดแฟนแล้วนะพี่
พูดยากเลย ไม่ลงแม่ง